Sukida เป็นเพลงที่ยากที่สุดตั้งแต่เต้นมาในคอน Sukida ยากมากแบบคือสิตาปกติก็จะกลับบ้านกับพี่มิงใช่ไหมแล้วมันเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ซ้อมหนักมากๆแล้วเราก็สิตาก็จะเผลอฮัมออกมาแบบว่า แล้วพี่มิงก็บอกหยุดร้องเดี๋ยวนี้ฉันก็แบบอ้าขอโทษแล้วแบบบางทีพี่มิงแบบเผลอฮัมออกมาแบบแล้วก็แบบหยุดไม่พอแล้วเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ อ้า พอแล้ว <laughs> คือเพลงนี้แบบตลกมากเพลงนี้หนักมากหนักสุด <laughs> หลอนสิหลอนหัวหลอนแบบมากมากตีกัน คือมันแบบไม่ได้อะมันแบบ คือแบบ มันถึงขั้นแบบเคยแบบได้เสียก็จับกันใครเอาอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยอย่านะใครใครเข้ามาเดินร้อง Sukida นะเดี๋ยวทุกคนจะแบบ จริงๆคือแบบว่างๆใช่ไหมเวลาเราดูเราซ้อมคอนอะมันก็จะมีแบบเพลงที่เรายังไม่ได้ขึ้นก็จะแบบอ่ะสะกิดกันแล้วก็เหมือนรู้อะเพลงที่สิตารัก คือแบบ คือเพลงมันก็ดีจริงๆนั่นแหละแต่ว่า ขอยังไม่ฟังไปแป๊บนึงแล้วกัน ก็จะแบบสะกิดกันแล้วก็ซ้อมไหมก็จะอยู่ท่านี้ ตึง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 กันอยู่อย่างเงี้ยแบบ ตลอดเวลา <laughs> Request เอาโหวตเพลงนี้ บ้าถึงคุณโหวตไปเราก็ไม่ได้เต้นหรอก <laughs> คือแบบเหมือนตอนนั้นอะหาเพลงใหม่เลยนะคือยังไม่ถาม member คนอื่นนะแต่จากกับพี่มิงคือนั่งหาเพลงใหม่คือแบบ ค่อยเอาไปเสนอแต่ว่านั่งหาเพลงใหม่เลยคือมันยากมากทุกคนเพลงนี้มันยากมากแต่ก็แบบ เอาเพลงอะไรดีฮากาตะไวรัสไหม แล้วจากนั้นก็แซวกันว่าอยากเต้นเพลงนี้ <laughs> ฮากาตะไวรัส มันไม่ไหวแล้วคือตอนนั้นมันมีเพลงที่ต้องรับผิดชอบเยอะมากเยอะมากๆแล้ว Sukida มันเป็นเพลงที่สั้นมากแต่มันแบบกินเวลาชีวิตมากแบบมันเหนื่อยมากเป็นเพลงที่เต้นเหนื่อยมากแล้วก็แบบเหมือนผ่านไปไวแค่กับพริบตาแบบ <laughs> เหมือนจำได้ว่าพี่พิงค์ชอบพูดว่าเพลงมันสั้นเนาะ ไม่คุ้มค่าซ้อมไม่คุ้มตอนซ้อมคือซ้อมเหนื่อยแต่ว่าแบบซ้อมยากซ้อมเหนื่อยแต่แบบเพลงมันสั้น <laughs> คือมันจริงจังมันจริงจังมากๆแบบคือแบบใจมันแบบเกือบจะยอมแพ้ไปแล้วกับเพลงนี้อะไรเงี้ยคือแบบชิตาจำได้ว่าช่วงแรกๆอะที่แบบมีคนเสนอเพลงนี้ขึ้นมาจะว่า แต่ว่าเราเป็นธีมน่ารักนะเพลงเนี้ย ชุดมันเป็นชุดของดีอะนะแต่ชุดมันไม่ใช่ feel น่ารักนะทุกคนแต่ก็แบบ ถ้าเต้นเพลงนี้เราต้องใส่ชุดดีอะนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกไม่เป็นไรเราเลือกชุดอื่นได้เดี๋ยว <gasps> แผนไม่สำเร็จ <laughs> คือแบบคือแรกๆอะเหมือนไม่ค่อยได้คุยกันกับพี่มิ้ง คือแบบความลับเฉลยคือสิตากับพี่มิ้งไม่อยากได้เพลงนี้ <laughs> คือสิตาพยายามจะบอกว่า คือชุดอะมันไม่ใช่ feel น่ารักนะ มันเป็นแบบชุดดีอะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาเปลี่ยนเพลง แล้วก็แบบ ไม่เป็นไรแบบเลือกชุดอื่นอะพยายามบอกเลือกชุดอื่นได้อะไรเงี้ยพี่มิงก็แบบ เดินมาแล้วก็แบบเธอไปหาเพลงมาเร็ว คือตอนนั้นนะยังเลือกเพลงไม่ได้ แต่ว่าแบบเหมือนเขาเสนอ Sukida กันในกลุ่มเยอะมาก เธอไปเลือกเธอไปหาเพลงแล้วพี่ไม่ค่อยรู้เพลงแต่ก็แบบเอาเพลงอะไรอะเขาดูจะเอาเพลงนี้กันแล้วสิตาก็แบบพยายามเสนอไปอะไรเงี้ยแล้วแบบสิตาก็ไม่กล้าเสนอเยอะใช่ไหมเพราะแบบว่าเขาดูแบบอยากได้เพลงนี้กันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ อ่ะอ่ะ Sukida ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าคือตอนนั้นอะก็ไม่รู้ว่าแบบพี่มามิงอยากได้ไม่อยากได้เพลงนี้ เออ ก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนแบบพอมาคุยกัน ฉันบอกเธอแล้วไงว่าให้รีบเสนอไปฉันจะได้ช่วยดันฉันก็แบบ อ้าก็ไม่รู้ก็ดูว่าทุกคนอยากได้เพลงนี้กันอะไรก็ประชาธิปไตยเวลาแบบอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคนอื่นไม่บ่นบ้างเหรอ เอ อันนี้ไม่ค่อยทราบเลยแต่ว่าทุกคนแบบ น่าจะแบบว่าขยัน <laughs> เออคือเราอะแบบคือเราแบบอย่างส่วนตัวนี่รู้สึกว่าคือคอนอะมันเยอะแหละมันยากแหละ แบบคือเพลงน่ารักอะทุกคนเห็นมาหมดแล้วไงแบบโอเนไกก็มีใช้ไปแล้ว Candy ก็มีใน setlist ใช้ไม่ได้ มีเพลงอะไรอีก แบบเขาจะเอาแบบน่ารักที่เป็นแบบ pure น่ารักอะโอโกเอะไม่ได้อีกไอตากาต้าไม่ใช่ไม่ใช่น่ารักคุกกี้เสี่ยงทายมันดาดดื่นเกินไปมันแบบว่าเห็น ยังไงก็คงต้องมีใช้อะไรเงี้ย คือเพลงมันให้เลือกน้อยอะมันก็เหลือแบบเพลงที่แบบอะคือเหมือนตอนนั้นทุกคนก็อยากได้เพลงที่แบบ CGM ไม่เคยแสดง feel unseen แบบว่า หาดูได้ยากก็มี Sukida คือตอนนั้นที่เสนอไปอะมี Sukida แล้วสิตาเสนอฮากาตะไวรัส แต่ว่าเหมือนทุกคนในกลุ่มบอกว่า blocking มันเป็นแค่3คน ซึ่งนี่ก็คิดในใจว่า <laughs> เขียนใหม่ได้ไหม <laughs> เออ นั่นแหละ ก็มีฮากาตะไวรัสที่แบบสิตาแบบเสนอไป ตอนนั้นสิตาเสนอไปอะไรอีก ก็ตอนนั้นก็เสนอโอโกอิอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเหมือนเคยเต้นไปแล้ว มีเคยเสนอทุ่งแสงดาวไหม คิดไม่ถึงทุ่งแสงดาว เพราะว่ายากเกิน <laughs> เหมือนแบบทุกคนแบบพูดขึ้นมาว่าอ่ะพอน่ารักปุ๊บทุกคนก็จะนึกถึงแบบ Sukida แบบ Sukida มันปิ้งเข้ามาในหัวเลยคือมันชัดเจนมากมันเป็นแบบมันตรงคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าหวยมาลงที่ Sukida ไป ตลกอะวันหลังมามีบอกสิตาตรงๆนะคะ <laughs> ไม่เหมือนเส้นทางจะเป็นแนวความฝันไง เหมือน Sukida นอนมาถูกต้อง Rumor ไงน่ารักสุดๆแหม <laughs> ฉันไม่ไหวนะเต้น Rumor อะกระดูกกระเดี่ยวจะว่าไปก็คิดไม่ออกเหมือนกันแฮะใช่คือเพลงน่ารักมันน้อยมากที่แบบสามารถใช้ได้ในเวลานั้น เพราะส่วนใหญ่คือใช้ไปหมดแล้วจริงๆของคน มันใช้ไม่ได้มาซ้ำแต่นี่ก็ไม่รู้ว่าแบบเขาแบบนับซ้ำไม่ซ้ำยังไง เพราะว่าแบบบางทีแบบอย่างคอนรุ่นสามก็ซ้ำกับเพลงแบบคอน versus แต่ว่าอย่างคอน CCM ห้ามเพลงซ้ำกับคอน versus ยกเว้นแบบเพลงที่มันมีความจำเป็นแบบตรง stream แบบ1/6อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบเพราะอย่างวันแรกก็จะไม่มีมาเอะใช่ไหมเพราะเขาเก็บไว้วันที่สองอะไรเงี้ย ทีม C ใช่ เรามีทีม C ด้วย คือแบบชอบแซวกันว่า dance break จบอะไม่อยากเต้น River แล้วเพราะเหนื่อย ให้ขึ้นว่า to be continue <laughs> River นี่ก็หนักหนาสาหัสแต่สิตาให้ Sukida ที่สุด <laughs> สิตารู้สึก Sukida ยากกว่า River